หวัดดีตอนบ่ายๆจ้าพี่น้อง <laughs> มื้อนี้มานั่งอั่นสูบอากาศทางนอกจ้ะนั่งกินกาแฟทางนอกเนาะ เว้าพื้นอยู่สวีเดนนี่กินตลอดเวลาจ้ะกาแฟ สามเวลาปานข้าวพู้นแหล้วปานยาปานยา สามเวลาหลังอาหารพู้นแหล้ว บ่แม่นแต่สามเวลาเดะจ้ะ ผู้ลางคนได้กินตลอดเวลา แฟนยายโสนี่เห็นว่า บึดหนึ่งก็กินบึดหนึ่งก็กินจ้ะ กินคักกินแน่กินกาแฟนะคนบ้านอันนี้เนาะ อากาศมันหนาวจ้ะออกมานั่งข้างนอกอยู่แต่ว่าก็นุ่งเสื้อแขนยาวจ้ะนุ่งเสื้อแขนยาวเนาะ อันโอ๊ยขออนุญาตใส่แว่นตาด้วยจ้ะพี่น้อง เพราะว่าแดดมันส่องตาแดด เวลาเราบ่ใส่จั่งซี้มันแสบตาจ้ะพี่น้อง คันใส่แล้วมันก็มันก็ป้องกันสายตาเราอีกแบบหนึ่งเนาะ นี่มาหยังว่าติมื้อนี้ มาคุยกันโสกันซื่อๆดอกจ้ะ แฟนชวนไปกินกาแฟ อยู่ร้านอยู่เพิ่นไปกับหมู่เพิ่นเนาะ ก็พวกหนุ่มๆเพิ่นนั่นแหละจ้ะ ผู้บ่าวเฒ่าเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นไป นำกันเป็นกลุ่มหลายๆคนยายโสก็ บ่อยากไปนำเขาเจ้าจ้ะให้เขาเจ้าไปคุยกันแบบสะดวกสบายจั่งซี้นะ เวลาเจ้าของไปกับหมู่เจ้าของจั่งซี้ ก็แฟนก็บ่ได้ไปนำเนาะเวลาไปนำกันก็ไปอยู่ดอกจ้ะ มันก็มีเวลาให้เป็นเวลาส่วนตัวกันนำเนาะ นั่นยายโสเฮ็ดคลิปไปแบบที่ว่าที่เพิ่นว่า ห้าปีแล้วบ่เป็นตามาเมืองนอก ดอกเพราะว่าสั่วสิมาเรียนรู้อิหยังสั่วสิได้มาเฮ็ดการเฮ็ดงานสั่วสิได้มา เข้าโรงเรียนเนาะ ยายโสก็เฮ็ดคลิปไปยายโสก็ว่า มันก็บ่จำเป็น บ่จำเป็นนะ ต้องสิอายุน้อยอายุหลายดอกจ้ะมันก็แล้วตั้งแต่คนแล้วแต่บุญวาสนาคนแล้วก็แล้วตั้งแต่ ผู้ที่เอาเรามาน่ะเนาะผู้ลางคนเพิ่นก็มาเฮ็ดงานผู้ลางคนเพิ่นก็ เพิ่นก็มาอยู่นำแฟนเพิ่นซื่อๆจั่งซี้มาเป็นแม่บ้านแม่หยังก็บ่บ่ว่าสิไป ก็บ่แม่นว่าสิไปตีเหมารวมเพิ่นว่ามาเฮ็ดงานหมดซุคนมาหารับจ้างหมดซุคนจั่งซี้นะ บ่ก็บ่จำเป็นต้องไปตัดสินเพิ่นเนาะจ้ะว่าเพิ่นสิบ่เป็นตามาเกินอายุแล้วจั่งซี้ก็บ่เป็นตาว่าเนาะ อันนี้เว้าเรื่องความเก่าจ้ะ บัดนี้ ก็มีอีกอย่างหนึ่งเนาะที่เขาเจ้า เขาเจ้าเขียนไปในกลุ่มว่าเขาเจ้าถามนั่นล่ะพี่น้องถามกันแบบว่าเมียฝรั่งใหม่หรือว่ามาดามใหม่เขาเจ้าเขียนไปเพิ่นก็ว่าเพิ่น จบได้วุฒินั่นนะ วุฒิป.ตรี ป.โทเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นว่า คันสิเอามาเทียบเท่าจั่งซี้ คันสิเอามาเทียบเท่าวุฒิจั่งซี้สิได้บ่ เพิ่นถามเนาะเพิ่นเขียนมาถามเนาะจ้ะพี่น้องเพิ่นเขียนมาถามว่าสิเอามาเทียบเท่าวุฒิจั่งซี้ ได้บ่คันเพิ่นสิมาสมัครเรียนภาษาจั่งซี้นะ อันผู้อัน เว้าพื้นประเทศประเทศยายโสอยู่เนาะประเทศสวีเดนวันต่อไป มันสิมีกลุ่ม กลุ่มของเพิ่นอยู่วันต่อไป ผู้ลางคนก็ย้านแต่บ่ได้ไปคอมเมนต์เด้จ้ะพี่น้อง คุณจะจบอะไรมาปตรีปโทปเอกมาคุณก็ก็มาเริ่มนับหนึ่งถึงศูนย์อะไรใหม่ เขาเขียนมาถามซื่อๆนั่นว่า เขามีวุฒินั่นเขามาเปรียบเทียบได้บ่เขามาเทียบเท่าได้บ่จั่งซี้นะ มาเทียบวุฒิได้บ่จั่งซี้นะ ที่จริงมันก็เทียบได้อยู่ดอกจ้ะเรื่องใดสิเทียบบ่ได้เนาะยายโสก็ยังเคยไปสมัครเรียนเลย เขาก็ยังเคยถามเลยว่า จบปใดจบมใดมใดมามีใบอิหยังบ่ยายโสเขาก็ยังเคยถามเลยจ้ะมันเป็นหยังมันสิเทียบบ่ได้เนาะเทียบอะเทียบวุฒินั่นคือจั่งเขาสิแยกห้องให้เรียนนั่นล่ะจ้ะแบบว่าเราเรียนอยู่ อ เบียเซียเดียอยู่ก็จริงเดะแต่ว่ามันอยู่คนละกลุ่มเดะจ้ะเซียจั่งซี้มันก็สิเป็นกลุ่มสามกลุ่มหนึ่งกลุ่มหยังต่างหากจั่งซี้นะจ้ะแบบที่ว่า เขาแยก เขาแยกเป็นโซนเป็นโซนอยู่จ้ะกับคน คนเรียนสูงกับคนเรียนบ่สูงว่าซั่นเถาะไปอย่าสว่าเขาบ่แยกเขาแยกอยู่จ้ะคอมเมนต์กันจ้ะอยากนี้เขารู้ว่าเจ้าของเก่าแล้วมาอยู่โดนแล้วจั่งซี้นะจ้ะสิบ่คอมเมนต์ดีๆเด้อจ้ะบ่แนะนำดีๆเด้อว่าบ่โอ๊ยบ่รู้เด้มามาเทียบเบิ่งเด้อมาอันนั้นเบิ่งเด้อค่าเทียบมันดีกว่าเก่าดีกว่ากันบ่ให้คำแนะนำเด้จ้ะคุณจะจบอะไรมาเขาก็มาเริ่มเอ่อเริ่มต้นศูนย์ใหม่หมด อันนี้มันก็แม่นอยู่มานับเริ่มต้นศูนย์ใหม่นี่ เพราะว่าเราจบหยังมาเขาก็มาเทียบเท่าให้เราแล้วบาดนี้ เวลาเราไปเรียนจริงน่ะ เขาก็ต้องใช้ความรู้จริงของเราคือกันน่ะแค่ใบซื่อๆแบบที่ว่าเจ้าจบมาจั่งซี้เขาก็ต้องมาทดสอบความรู้เราอีกเนาะว่าเรามีความรู้หลายส่ำใดมีความสามารถส่ำใด อันนี้มันก็แม่นอยู่ดอกจ้ะมันก็แม่นอยู่ แต่ว่าก็เขียนคอมเมนต์กันให้ก็ให้กำลังใจกันจักหน่อยแหน่ซั้นดอกเนาะซ่านล่ะจ้ะลูกร้อยพ่อพันแม่เนาะส่วนมากซุมเมียเพิ่นมีปัญหามีปัญหาอิหยังนั่นล่ะจ้ะเพิ่นสิเขียนเข้าให้หมู่ออกความเห็นช่วยจั่งซี้นะในกลุ่มนี้ก็คือขอคำปรึกษาเนาะเข้าไปอ่านอยู่จ้ะเข้าไปอ่านอยู่แต่ว่ายายโสก็บ่ค่อยออกความเห็นดอกบ่บ่ค่อยออกความคิดเห็นเนาะคันมันบ่อันนั้นอีหลีเติบ เพราะว่าเราก็อยู่ในจุดตรงนี้เราก็เข้าไปหาความรู้นะจ้ะความรู้ว่า เออ ผู้ลางคนก็มีปัญหากันกับแฟนจั่งซี้นะสิอ่าติดต่อวีซาอิหยังแบบใดจั่งซี้นะกลับไทยตอนนั้นกลับง่ายเด้อกลับไปไทยวันที่เท่านั้นเท่านี้จั่งซี้ต้องอ่ามีเอกสารอันนั้นอันนี้จั่งซี้นะยายโสก็จะเข้าไปเบิ่งเนาะอ่าผู้เพิ่นให้ความปรึกษาดีก็หลายอยู่ดอกจ้ะอันนี้มาเว้าเรื่องเมียฝรั่งเนาะจ้ะพี่น้อง เมียฝรั่ง ก็คือผู้หนึ่งจ่มจั่งซี้ล่ะ ผู้หนึ่งจ่มว่า อั่น โอ้ย อยู่เมืองนอกมันหนาว มันหนาวอย่ามาอยู่เด้อเมืองนอกน่ะผู้ใดก็ได้ อั่น เวลา เวลาหิมะตกเนาะ เมียฝรั่งก็จ่มไปเว้าไปบาดนี้ก็ฟาดกันเดะจ้ะบาดทีนี้ คันว่าหนาวคือบ่กลับไปอยู่เมืองไทย อัดคลิปฟาดกันบาดนี้ มาอยู่ตายอิหยังเมืองนอกบัดว่าให้กันอีกล่ะ เอ้า จ่มก็สิจ่มบ่ได้บาดทีนี้ เว้าก็สิเว้าบ่ได้ ไล่กันกลับไปอยู่เมืองไทย <laughs> ฮอดเวลามันก็สิไปตั่วเนาะผู้ใดก็ได้เนาะ จ่มก็จ่มบ่ได้หนาวก็หนาวบ่ได้จ้ะ ก็เลย เออ เอา เราก็มาใช้ชีวิตอยู่นี่แล้วเนาะ บ่แม่นว่ามันสิกลับไปได้ทันทีทันใด ผู้ลางคนก็สิไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่เมืองไทย เขาเจ้าก็มีภาระมีอิหยังเนาะ คลิปนี้บ่มีหยังพี่น้อง มากินกาแฟนั่งโสกันฟิงแดดจ้ะ แดดก็บ่แดดดอกพอครึ้มๆนี่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าก็ได้มาสูบอากาศทางนอกก็โอเคอยู่นะจ้ะ ยายโสก็หยุดอยู่หลายมื้อเติบพี่น้อง มันเป็นวันกินไข่เขาเจ้าแหม วันสำคัญเขาเจ้า ขอบคุณหลายๆผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบเนาะจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้ะเด้อผู้ที่ติดตามทั้งใหม่และเก่าจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า หวัดดีจ้า
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every